ไปคุยกับคุณสุเชษฐ์ สุขแท้นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะสวัสดีค่ะคุณสุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนสวัสดีครับท่านฟังครับผม
คุณสุเชษฐ์เอานี้ไหมวันนี้ได้ 1,600 จุดป่ะ เอาวันนี้นะ
วันนี้พัน
เอากันวันนี้
วันนี้เลยนะเคาะวันนี้เลยฮะไม่ได้
โอเค แพ้
ทำไมจะเล่นหวยไง ไม่ทำยังกับหวยออกวันนี้
ไม่ใช่
ครับเพื่อนนักลงทุนครับ CNT ครับช่วง
ค่ะ
ไทยพาณิชย์ให้หุ้น
ห่อกลับบ้าน
CNT แล้วก็หุ้น SF เป็นหุ้นที่ไม่ได้ห่อกลับบ้านนะครับเป็นหุ้นที่ซื้อถือนะครับ CNT เนี่ยมันเหมือนอย่างช่วง ถ้าวันนี้สวัสดีตอนเช้าออกรายงานมาตัวหนึ่งก็คือออกรายงานมากลุ่มของก่อสร้างให้ไปดู ช่วงของตอนสวัสดีตอนเช้านี้ให้แนะนำให้เก็บหุ้น CK นะครับในแง่ของตัวสวัสดีตอนเช้านะครับ มีหุ้นที่มีลักษณะของการถือลงทุนเนี่ยเป็นลักษณะของตัว CK นะครับแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ตัว CK กับ นะครับเดี๋ยวนะครับขอเวลานิดนึงครับ
รุด ครอบใหม่โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แปลตัว CNT ก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมาเช้านี้ให้มี CK นะครับแล้วก็มี เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลนะครับและ
เมื่อเช้าไม่เอาแล้วจบแล้ว
เอาเซ็นทรัลนะฮะเซ็นทรัลเซ็นเทลใช่ไหมไม่ใช่
เอาช่วงบ่ายพี่ ค่ะ
ประเด็นคือถ้าใครมีหุ้นเหล่านี้เนี่ยโอเคเธอจบก็จบเธอถ้าใครมีหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็ให้ถือไว้นะครับให้ถือไว้นะพอช่วงบ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นเพราะฉะนั้นหุ้นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นตอนนี้หุ้นก่อสร้างฮะอย่างเช่น
อ๋อ ถือไว้ค่ะ
ที่กลับเรียนนะฮะมีคนถามมาเรื่องหุ้นตัว
ค่ะ
N ขึ้นด้วย N เนี่ยนวรัตน์นะพูดกันตรงๆนะถามว่าเป็นยังไงก็บอกว่าถ้าเป็นหุ้นถือเนี่ยชุดของหุ้นถือมันก็จะได้เปรียบนะฮะเพราะว่า
NWR
CNT อย่างเงี้ยวันนี้ให้ช่วงบ่ายแนะนำ CNT แล้วก็เป็นหุ้นลักษณะอาจจะไม่ได้วิ่งหวือหวาแต่พอลืมๆแล้วก็โอเคน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นหุ้นลักษณะของการ ปรับในโครงสร้างของตัวผลการดำเนินงานนะครับ หุ้นวันนี้เนี่ยหุ้นที่วิ่งขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือ SLC นะครับที่มีลักษณะของการเก็งกำไรในแง่ SLC เนี่ยตอนนี้ต้องพูดถึงหุ้นเกี่ยวกับพลังงานทดแทนทั้งหมดนะฮะ พวกที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนก็จะได้รับผลพวงจาก เมษายนนี้นะครับที่ไม่รู้ว่าใครสร้างหรือยังไม่สร้างหรือยังไงก็ตามก็จะเป็นหุ้นข่าวชุดพวกนี้ที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นราคาหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็จะมีลักษณะของการขยับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช็อตแรกผมให้ไว้อย่างนี้ว่า แม้ว่าวันนี้จะไม่ปิดที่ 1,600 ก็ตาม แต่ในสัปดาห์หน้าเราเหลือเวลาอีก2อาทิตย์นะครับที่ผลการงานไตรมาส1มานะครับถ้าผลการงานในไตรมาส1มาเนี่ยมันหนีไม่พ้นหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เบิกทางนะครับที่จะเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เบิกทางแรกนั้นเป็นกลุ่มแบงค์นะครับทาง ไทยพาณิชย์ยังมองในแง่ของ Technical Analysis กับ Fundamental Analysis เนี่ยยังมองกรุงไทยกับตัวของทหารไทยในแง่ของการลงทุนได้นะครับในแง่ของการลงทุนระยะกลางเนี่ยทางไทยพาณิชย์มองตัวก่อสร้างเนี่ยนะฮะประกอบด้วยตัว CNT นะครับตัว CK นะครับ ในแง่ของตัวโรงแรม ตัวเอราวัณจะออกกองทุนหนึ่งออกมานะครับเพราะฉะนั้นไทยพาณิชย์ก็มองตัวของเซ็นทรัลกับตัวของเอราวัณนะฮะสำหรับนักลงทุนที่เล่นระยะสั้นนะครับทางสายสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยยังมีลักษณะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้ก็ จับตัวหุ้นเอาฮะจับตัวหุ้นเอาแต่ถ้าติดนะถ้าติด เรียนมีคนถามผมไปดูในอีเมลแล้วมีคนถามหุ้นตัวหนึ่ง เมื่อผมจำไม่ได้แล้วหุ้นอะไรเมื่อกี้นี้เพิ่งตอบคำถามไปนะฮะแต่เปิดเข้าไปดูSVOA หรืออะไรสักตัวหนึ่งอ่ะที่ราคามัน
SVOA ค่ะ
ซูเปอร์เขาถามเรื่องซูเปอร์
อ๋อซูเปอร์เมื่อวันก่อน
ซูเปอร์เนี่ยมันเพิ่งมามันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตอนนี้เขาซื้อไว้บาท67ตังค์ตอนนี้บาท70กว่าตังค์ถามว่าจะทำยังไงกับตัวนี้ดี
อืม
ก็กลับเรียนนะครับว่าหุ้นชุดพวกนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นชุดของการเล่นเก็งกำไรนะครับต้องเข้าใจนิยามของการเล่นเก็งกำไรต้องมีวินัยกับเขานะครับ
ค่ะ
มันจะไม่เหมือน มีหลายที่บอก M-Link จะไปไกล นะครับซื้อแล้วเนี่ยมันยังไปต่อได้แต่หุ้นทุกตัวไม่เหมือน M-Link อย่างนั้นผมเคลียร์ให้ชัดเจน หุ้นทุกตัวอาจจะไม่เหมือนนี้อาจจะขึ้นไปเสร็จแล้วก็ล้มหายตายจากเลยก็ได้
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ก็ฝากนักลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับผู้ที่เล่นแล้วฟังรายการคุณม่อนอยู่เป็นหุ้นตัวเล็กเนี่ยนะครับพอเป็นหุ้นตัวเล็กแล้วเนี่ยต้องเข้าออกเร็วนะครับต้องเข้าออกเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าเขาจะไม่บอกราคาขายให้ก็ตามเนี่ยแต่เราต้องรู้ว่าเราต้องเข้าออกเร็วนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว มีคน เดี๋ยวมีการโทษกันคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นนิสัยของเราว่า
อืมใช่ใช่อืม
นิสัยของนักลงทุนนะฝากเรื่องของนักลงทุนไว้นะครับว่าเฮ้ยขายไปแล้วเห็นไปต่อมันก็จะมีหุ้นสัก100ตัวมีหุ้นสัก10ตัวฮะเป็นลักษณะเงี้ย
อืมมันไม่ได้หมดทุกตัวใช่ไหมคะ
นะแต่ 100ตัว 90 ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการพอเขาคือนักเทคนิคเขาดูกราฟดูไอ้ขั้นตอนดู
อืม
process แล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าถึงตรงนั้นถึงตรงนี้เนี่ยนะครับแนวต้านตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะสามารถปรับตัวลงได้เขาก็เป็นห่วงกันก็บอกไว้แล้วนะครับภาพตลาดยังคงไม่มีอะไรครับเดี๋ยวคงฟังท่านต่อไปเพราะว่าในแง่ของตอนนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์มองกลางยาวพยายามดูอะไรนะหุ้นห่อกลับบ้านให้อยู่นะแต่ช่วงนี้คุณ มาแล้ว
มา
เดมโก้
เอามาเมื่อวันก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แนวรับ นี่โอ้ไม่รู้นี่วันนี้หุ้นข้ามคืน
เอา มาเดมโก้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดมโก้แนวรับ 17.40 บาท
7.40 บาท
กับ17 บาทแนวต้าน 18 บาท 80 19 บาท 40 21 บาท 30 ถ้าหลุดโอ้ยโอกาสหลุดยากถ้าหลุด 16 บาท 60 stop loss วันนี้เป็นหุ้น fundamental ตัวหนึ่งนะครับที่เพาะข้ามคืน
ขอราคาใหม่ขอราคารีวิวอีกรอบ
10 แนวรับ 17 บาท 40 แนวต้านแนวรับมี2แนว
ค่ะ
17 บาท 40 กับ 17 บาท แนวต้านมี 18 บาท 80 19 บาท 40 พอละมั้ง
8 บาท40 อุ้ยบาทหนึ่ง
นอกนั้นก็ไป 21 บาทแล้วครับอันนี้คือเดมโก้นะครับข้ามคืนแล้วครับผมก็ข้ามวันแล้วครับไปละ
เอา เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์อย่าลืมนะอย่าเบี้ยวนะ
ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันเสาร์โอเค วันอาทิตย์ไม่เบี้ยวครับคุณม่อนขอทานโทษ
ค่ะ
ไม่เคยเบี้ยวทุกครั้งเลยแต่ลืมโทรศัพท์ไอ้เครื่องเนี้ย นะ <laughs> โทรศัพท์ว่ายังไงไง ขอความกรุณาถ้าสมมุติว่าพออะไรเลยถ้าผมก็นั่งรอนะถ้า 17:30 นแล้วรับรองถ้าไม่เจอ 17:30 นวันไหนของอาทิตย์ไหนเนี่ยเลี้ยงข้าวโต๊ะใหญ่ได้เลย
จริงเหรอใครเลี้ยง
จริงทำการบ้านทุกอาทิตย์เลย ฝากเราไปทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็แต่เราเป็นคนขี้ลืมนะแต่ไม่ลืมคุณม่อนและคนฟังรายการครับโอเคไปละหวานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ยน่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะพี่ ค่ะค่ะ